ไหนไหนไหนใครบอกว่าไปสวรรค์เป็นเรื่องยากกันคะ วันนี้พวกเราแผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสสส จะพาทุกคนไปทัวร์สวรรค์กันค่ะ
อย่าปล่อยให้เด็กอ้วน
ซึ่งสวรรค์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสวรรค์ชัยฉิมพลีไม่มีอ้วน กิจกรรมภายใต้โครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ระยะที่สอง วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดชัยฉิมพลีค่ะ ซึ่งพอมาถึงแล้วนะก็จะมีรถลากมาต้อนรับ และพาทุกท่านไปยังลานสวรรค์ ซึ่งเป็นลานจัดกิจกรรมในวันนี้ หลังจากเปิดโครงการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ดูโชว์จากน้องๆทั้งหมด สาม โชว์ เริ่มที่โชว์แรกค่ะจะเป็นการรำนางฟ้าอัปสรา ต่อด้วยการแสดงละครเวทีเรื่อง ชาวสวรรค์หรรษา และปิดจบที่การแสดงสุดมันค่ะ วิมานแดนซิ่ง การแสดงของวงฉิมพลีแบนด์ และมีน้องๆนะคะแดนเซอร์ที่ร่วมเต้นประกอบเพลง โดยท่าเต้นนะจะเป็นท่าเต้นแอโรบิกค่ะ ซึ่งจะให้ความสนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าการจัดกิจกรรมในระยะที่ สอง จะเป็นการขยายผลจากน้องๆแกนนำชั้นป .สี่ ไปยังน้องๆนักเรียนทั้งโรงเรียน รวมทั้งสิ้นกว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด คนเลยทีเดียว เมื่อชมโชว์เสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะได้ไปเยี่ยมชมบูธกิจกรรมต่างๆของน้องๆ โดยแต่ละบูธนะคะก็จะให้ความรู้เรื่องโภชนาการอาหาร และการออกกำลังกาย ซึ่งมีกิจกรรมหนึ่งค่ะที่พวกเราชอบกันมากๆเลย นั่นก็คือกิจกรรมดุสิตาพาเพลิน เป็นเกมที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นทั้งหมด สอง ทีม โดยกติกาคือให้น้องๆข้ามสะพานเชือก เพื่อหยิบซองขนมและอ่านค่าโภชนาการ แล้วนำไปแยกประเภทตามสีให้ถูกต้อง พอเสร็จแล้วนะคะ จะต้องปีนบันไดลิงเพื่อไปเคาะระฆัง และลงมาเปลี่ยนตัวกับเพื่อน เมื่อเล่นครบทุกคนแล้วนะคะ ก็จะมาวัดผลกันที่ความถูกต้องในการแยกประเภทของซองขนมค่ะ เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความสนุก ความรู้ และได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆกัน และยังเป็นการบูรณาการความรู้ที่หลากหลายเอาไว้ในกิจกรรมเดียวกันด้วย เจ๋งสุดๆ บอกเลยนะคะว่าสวรรค์ชัยฉิมพลีไม่มีอ้วน นอกจากจะสนุกสนานกันแล้ว ยังสุขภาพดีกันทั่วหน้าทั้งนักเรียนและคุณครูเลยแหละ ใครชื่นชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลย ไว้เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าพวกเราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงเรียนไหนกันอีก